สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลายๆท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาประกอบกับระเบียบใหม่ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมากับการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้สูงอายุนะจ๊ะค่ะมาดูค่ะคำถามหนึ่งค่ะท่านส่งวันเดือนปีเกิดมาค่ะในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่เก้า เกิดวันที่เก้าตุลาคมสองห้าศูนย์เก้า นะคะเกิดวันที่เก้าตุลาคมสองห้าศูนย์เก้าค่ะก็สามารถขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน ก็ไปฟังคำตอบให้ชัดๆกันเลยนะคะค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่เก้าตุลาคมสองห้าศูนย์เก้าท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไป เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นนะคะในช่วงนั้นท่านจะอายุห้าสิบเก้าปีท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณถัดไป ปีงบประมาณถัดไปก็คือปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะคะค่ะท่านอายุครบหกสิบปีในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเก้าตุลาคมสองห้าศูนย์เก้าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือน ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปไปลงที่ไหนไปลงที่ท้องถิ่นท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตหน้าภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะค่ะหน้าภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านถ้าท่านไม่สามารถที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ด้วยตนเองใช้หนังสือมอบอำนาจหนังสือมอบอำนาจจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตหรือจะซื้อแถวร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์หรือจะไปขอที่หน่วยงานที่ท่านจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุก็ได้เช่นเดียวกันเป็นหนังสือมอบอำนาจทั่วไปนะจ๊ะอันนี้กรณีที่ไม่สามารถที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ด้วยตนเองแต่ถ้าไปลงได้ด้วยตนเองใช้เวลาไม่นานค่ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่ไม่โดนปิดนะจ๊ะบัญชีที่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนค่ะบัญชีที่ใช้ทำธุรกรรมอยู่โดยตลอดนะจ๊ะถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินได้สำเร็จ นะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาเกิดวันที่เก้าตุลาคมสองห้าศูนย์เก้าลงทะเบียนผู้สูงอายุแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหน ค่ะท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่เก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพราะฉะนั้นเดือนแรกเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นต้นไปนะคะค่ะก็ระเบียบใหม่นี้จะเอื้อประโยชน์อยู่อย่างหนึ่งก็คือท่านที่เกิดวันที่เก้าค่ะเก้าตุลาคมสองห้าศูนย์เก้าค่ะท่านไปลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะใกล้ๆกับเดือนที่ท่านจะจะอายุครบหกสิบปีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะค่ะเพราะว่าผอ.น้อยไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวไม่ควรเกินเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะถ้าท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุ ก่อนเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะก็ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสรุปแล้วก็คือลงได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปไม่ควรเกินเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมส่งวันเดือนปีเกิดมานะคะผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนแล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ